เรื่องราวของการโกงราคาลอตเตอรี่กันค่ะที่จังหวัดน่านนะคะ
อืมค่ะ
ล่าสุดทางด้านของผู้ขายลอตเตอรี่ที่จังหวัดน่านค่ะได้มีการร้องขอรัฐบาลให้ช่วยเหลือด่วน เนื่องจากถูกยี่ปั๊วโกงราคาสูงถึงใบละ เก้าสิบเจ็ด บาท ตนก็ไม่มีเงินซื้อมาขายนะคะ จึงมีความเดือดร้อนเป็นอย่างมากค่ะ
เดือดร้อนว่าตอนนี้ขึ้นเก้าสิบเจ็ดแล้วค่ะคือเราได้เงินแบบเราเล่ขายนะคะแต่เล่ขายอย่างเงี้ยเราไม่มีกำไรเลยไหนน้ำมันอีกไหนสารพัดทุกอย่างค่ากินค่าอะไรมันไม่คุ้มเลยค่ะเราอยากได้กำไรนิดๆหน่อยๆแต่นี่ไม่ได้เลยอ่ะเขากดราคาเรามากเราก็ได้ตอนนี้เขากดเราก็ได้แค่ใบสามบาทเอง
ค่ะและนี่ก็เป็นภาพของผู้ขายลอตเตอรี่หรือว่าหวยรายย่อยนะคะ ซึ่งผู้ขายรายนี้ค่ะมารอรับซื้อลอตเตอรี่จากยี่ปั๊วอีกทอดหนึ่งบอกว่าตนเนี่ยเดือดร้อนมากๆ เนื่องจากราคาที่แพงกว่าทุกงวดที่ผ่านมาทำให้รายย่อยนะคะไม่มีเงินพอที่จะซื้อ แม้แต่จะขอต่อรองราคาแล้วก็ตาม ยี่ปั๊วก็ไม่ยอมขายให้ตามราคาเดิมที่เคยซื้อขายกันใบละไม่เกิน เก้าสิบ บาททำให้บรรยากาศที่ทำการไปรษณีย์จังหวัดน่านค่อนข้างวุ่นวายค่ะ มีการปั่นราคารอขายให้กับผู้ที่ให้ราคาแพงใบละถึง เก้าสิบเจ็ด บาท ซึ่งก็สร้างความไม่พอใจแก่ผู้ขายรายย่อยที่ไม่มีเงินพอนะคะในการซื้องวดนี้ เพราะว่าราคาพุ่งขึ้นสูงมากจนเจ้าหน้าที่ต้องมีการประกาศให้ไปต่อรองราคากันนอกบริเวณพื้นที่ทำการไปรษณีย์ค่ะ
ค่ะจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะทางด้านของคนซื้อคนขายเองก็บอกว่าอยากจะวอนให้รัฐบาลมีการจัดสรรโควต้าใหม่ค่ะให้ผู้ขายจริงๆซึ่งหลายรายมีใบอนุญาตขายแต่ไม่มีโควต้าจึงต้องไปรับซื้อจากยี่ปั๊วทำให้ถูกปั่นราคามีความเดือดร้อนมากนะคะเพราะถ้าเกิดว่าขายไม่ได้แน่นอนละค่ะไม่มีอาชีพอย่างอื่นแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาขายลอตเตอรี่อย่างเดียวเลยนะคะสำหรับราคาที่ยี่ปั๊วได้โควต้าจากสลากกองสลากนะคะตอนนี้อยู่ที่ราคาใบละ เจ็ดสิบเอ็ดบาทสี่สิบสตางค์หรือว่ารับมาจำนวนห้าร้อยใบหนึ่งกล่องราคาอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันสองร้อย บาทค่ะ
ค่ะก็อยากจะวอนขอรัฐบาลค่ะให้ช่วยลงเข้าไปดูให้ความช่วยเหลือนะคะกับผู้ขายรายย่อยกันด้วยนะคะเพราะว่าราคาสูงเหลือเกินเลยนะ
ค่ะ อืม สูงมากนะคะเก้าสิบเจ็ดบาทถ้าเกิดว่าไปซื้อตอนนี้จะบอกว่าราคาใบละแปดสิบบาทไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่ามีหลายที่หลายแห่งเหมือนกันค่ะที่เวลาเราไปซื้อราคาสูงถึงใบละร้อยบาท
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ถ้าเกิดมีการแจ้งไปแล้วเอ๊ะแจ้งไปแล้วมีหน่วยงานลงไปตรวจสอบไหมนี่แหละค่ะก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงไปตรวจสอบแล้วก็มีการควบคุมราคาเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลกันด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ